สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Crest Park Residence นะคะ ห้องนี้ค่ะอยู่ชั้น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีให้ครบจบเลยนะคะ ทั้งเตาไฟฟ้าไมโครเวฟนะคะ เครื่องดูดควันนะคะเอ่อเตาอบนะคะ ซึ่งอยู่ในไมโครเวฟเครื่องเดียวกันเลยนะคะ ส่วนตู้เย็นนะคะก็จะเป็นแบบ built-in เลยค่ะ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะก็จะทั้งซักทั้งอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นเอ่อชั้นวางรองเท้านะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ชึบ เป็นชั้นนะคะเก็บของนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็นโซน living room นะคะ ก็จะมีเอ่อโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็เป็นโซนนั่งนะคะ พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ วิวลาดพร้าวเลยค่ะ ส่วนด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีระเบียงข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้ค่ะจะเป็น walk-in closet ค่ะ เดินอาบน้ำออกมานะคะ แล้วก็เอ่อพบกับตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ มีช่องวางเอ่อ accessory นะคะ ให้ครบเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ โถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นแบบ automatic นะคะ อืมแล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีทั้ง rain shower แล้วก็ hand shower เลยค่ะ ส่วนเอ่อห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เอ่อห้องตัวอย่างนะคะที่โครงการจัดให้นะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะก็จะเป็นของชนินนะคะ เป็นแบรนด์ชั้นนำค่ะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาดีค่ะ